คนไปอ่านหนังสือเราก็โง่กว่าเขาอะทำไมเราไม่ฝึกมองอนาคตและในที่สุดมันก็ไปพบอ๋อ game theory มันผ่านมาร้อยกว่าปี มันสอนให้มองอนาคต ท่านเห็นวิธีคิดยังครับ ยังไม่จบครับ คนที่สองหนึ่งฉลาดฉลาดแบบไหน ใช้ความคิด คิดแบบไหน proactive คนประเภทแรกจะ reactive คนที่สองจะเป็นการล่วงหน้า reactive เกิดขึ้นแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดไงฮะพอเห็นตาปั๊บยังไม่พอครับ ท่านเห็นด้วยไหมฮะคนที่สองเนี่ยก่อนจะยกมือคิดซะก่อนจะมีกรรมตามมา จะเป็นการมองเชิงระบบ system thinking ใครเห็นด้วยครับยกมือขึ้น เชิงระบบ โอเคครับระบบอะไรครับ ผมจะบอกเลยคุณดูภาพนี้นะครับ ก่อนจะยกมือ คิดซะก่อนจะมีกรรมตามมา เห็นไหมความเป็นอักษรศาสตร์นี่ดี ก่อนยกมือเขาเรียก past tense ยกมือเขาเรียก present tense กรรมตามมาคือ future tense คนครับคนคนนี้จะมองเป็นระบบเชื่อมโยงปัจจุบันกับอดีตและอนาคต
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
แผนกลยุทธ์ที่ดี ต้องเป็นแผนที่เชื่อมโยงเป็นระบบอดีตปัจจุบันและอนาคต และคุณครับพอเป็นแบบนี้ คุณดูครับ สองประเทศหรือเป็นคนก็ได้ ดูนะครับอาจารย์สมชายได้ใช้ระบบนี้ ตอนอายุสิบเจ็ด สิบแปดอาจารย์สมชายหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเหลามากกว่านี้ นะครับแต่อาจารย์นะฮะดูปัจจุบันอายุสิบแปด แล้วก็ได้มาจากสิบแปดก็ได้มาจากอดีต อาจารย์มองไปข้างหน้า คุณครับอะไรจะเกิดขึ้นถ้าตอนนั้นอาจารย์เชื่อมโยงอนาคตว่าวิสัยทัศน์ของอาจารย์ในอนาคต ต้องเป็นพระเอกหนังหล่อแบบแบล็คพิต ท่านครับคุณว่าอาจารย์ในวันนี้ประสบความสำเร็จไหมครับ ถามว่าประสบความสำเร็จไหมถามจริงๆเลย ตอบได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ อาจารย์เนี่ยถ้าสมมติอายุสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยวางแผนชีวิตในอนาคตที่เขาเรียกวิสัยทัศน์เนี่ยฝันให้ไกลไปให้ถึงอาจารย์ฝันเป็นพระเอกหนังแบบแบล็คพิตอ่ะ คุณว่าวันนี้อาจารย์ประสบความสำเร็จไหม ฮะ ไม่ใช่ไหม ทำไมอาจารย์ถึงไม่ครับ ตอบตรงๆเลย ดีมากใครตอบว่าไม่หล่อยกมือขึ้น ต้องขอบคุณครับคุณน่ะช่วยประเทศชาติ ประเทศชาติต้องการคนพูดความจริง ผมเจอลูกศิษย์แม่งพูดอะไรอาจารย์หนูว่ามันไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ หนูมันยังผมว่าหนูเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยชิบหาย บอกมันเลยว่าไม่หล่อ คุณช่วยผมนะครับ ช่วยทำให้ผมเนี่ยวันนี้มีความสุขเพราะถ้าหากดันไปเชื่อคนที่มันเลียแข้งเลียขาอาจารย์อย่างนี้วันนี้ผมเครียดเลยใช่ไหม เห็นไหมครับต้องการคนพูดความจริงครับ เห็นไหมครับบอกเลยมึงชั่วตอบตรงๆเลยมันจะชั่ว ข้อสองครับ ถ้าอาจารย์วันนั้นวางแผนจะเป็นนักบาสอันดับหนึ่งของโลก คุณว่าวันนี้อาจารย์ประสบความสำเร็จไหมครับ ดีมากใครพูดดังๆน่ารักมาก ทำไมไม่สำเร็จหนู คนไหนที่พูดนะ หนูอย่าพูดมันสุภาพบอกตรงๆเตี้ย คนครับวันนี้อาจารย์ถึงมีความสุข เพราะอาจารย์เลือกอาชีพที่ตรงกับอาจารย์น่ะ เป็นอาชีพที่อาจารย์ในอดีตปัจจุบันเนี่ยมันเชื่อมโยงต่อเพราะผมชอบหนังสือผมเรียนเก่ง ท่านครับใช่ไหมครับคนประเภทนี้มองเป็นระบบสิ่งที่ผมกำลังสรุปคืออะไรครับมีใครสักกี่คนครับที่เห็นข้อมูลตัวเดียวกันน่ะยกมือ มีความสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ถึงขนาดว่าคนยกมือคนที่กลุ่มที่สองฉลาดกว่ากลุ่มแรก ฉลาดเพราะมันคิดและมันยังวิเคราะห์ต่อคิดอะไร proactive ถามคิดยังไง คิดในลักษณะเชื่อมโยง และคิดสุดท้ายเป็น planner เพราะทันทีที่คุณเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันกับอนาคตคุณโดยอัตโนมัติจะทำให้คุณเนี่ยครับมีการวางแผนล่วงหน้า ท่านเห็นไหมครับนี่คือเหตุที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เตือนว่าระวังนะครับข้อมูลไม่ได้ช่วยปริญญาไม่ได้ช่วยนะครับ เพราะตัวที่มันช่วยจริงๆคือคุณภาพของปริญญาคุณภาพในการเรียนการสอน ช่วยระบบคิดโอเคท่านเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็กลับมาเห็นไหมครับอาจารย์อายุมากอาจารย์นี่ความจำแย่มากแต่อาจารย์จะจำแม่นทุกเรื่องที่อาจารย์เกี่ยวข้องคนบางคนไม่จำทุกเรื่องยกเว้นเรื่องที่มันต้องจำท่านครับเมื่อกี้เรายังค้างอยู่ที่อาจารย์คนที่หนึ่งคนที่สองจำได้ไหมครับ คนที่หนึ่งนะครับแล้วจะมาเกี่ยวข้องเพราะว่านะครับจะกลับมาที่ตรงนี้ให้เราเห็นอาจารย์คนที่หนึ่ง เขาบอกเขาเป็นเผด็จเขาเป็นอะไรครับประชาธิปไตยก็อยากให้นักเรียนพูดพูดพูดเยอะๆเลย แต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นคนที่คิดถึงธรรมาภิบาล เวลาพูดขอพูดให้ถูกๆเกรงใจคนอื่นด้วย และเขาเป็นคนที่ยุติธรรมมาก คุณตอบถูกผมไม่เต็ม คุณตอบผิดผมไม่ตกอาจารย์อีกท่านหนึ่งบอกบอก มันบอกมันเป็นเผด็จการ มันเลยใช้ความเป็นเผด็จการบอกนักเรียนเลย คุณจะพูดถูกพูดผิดช่างหัวคุณ ผมสั่งคุณเลยที่เขาพูดก็ได้อะไรก็ได้ และผมจะเป็นเผด็จการจะให้ตรวจข้อสอบแบบนี้ บางครั้งคุณตอบถูกผมไม่ตก บางครั้งคุณตอบผิดผมไม่เต็ม ท่านครับ ท่านเห็นระบบการคิดยังครับ ท่านเห็นแล้วยังครับ เพราะฉะนั้นการศึกษานะครับมันถึงมีสองระบบครับ ระบบหนึ่งเรียก mechanic mindset เป็นระบบที่สอนด้วยตาตลอดเลยครับ พอสอนด้วยตาปั๊บมันคิดไม่ลึกฮะระบบนี้สังเกตดูมันคิดลึกกว่าเยอะ เพราะระบบนี้เมื่อการศึกษาคิดมันไม่ลึก มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ดูได้เลยฮะทำไมเราชอบละครทำไมชอบเกมโชว์ และจะไม่มีนวัตกรรมเลย เห็นไหมครับเพราะระบบมันไม่ได้สอนให้เราลึกอ่ะมันแค่มีสอนแบบนี้ แต่ระบบของอะไรครับประเทศนะครับที่มันเจริญมันสอนลึก พอมันสอนลึกปั๊บคุณสังเกตดูทำไมฮะ เขาเกาหลีถึงกลายเป็นใหญ่จำกึง ละครที่เขามีก็คิดลึกเข้าใจไหมครับเพราะระบบการคิดระบบการศึกษา และประเทศเหล่านี้ครับปริญญาเอกน้อยมากเพราะเขาเวลาเรียนเขาไม่ได้ต้องการปริญญาเขาต้องการความรู้ และเขารู้จริงๆเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับ การเมืองไทยวันนี้ที่มันฉิบหายทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่ามันมีสองคนสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกมันมองอยู่อย่างเดียวก็คือกูสอบได้ โอเคครับแต่ไม่ได้ยังไงโกงข้อสอบ หรือไม่ก็คือบังคับข้อสอบมันได้แล้วมันบอกว่ามีความชอบธรรมจากการเลือกตั้ง แต่กลุ่มหนึ่งเขาบอกอะไรครับดูทางกระบวนการได้มายังไงสองแม้จะได้การเลือกตั้งจริงแต่ตลอดเวลาถ้ากลุ่มบริหารมีเรื่องโกงมีเรื่องของการผิดอะไรต่างๆก็ไม่คนชอบธรรมแล้ว คนครับคุณสองกลุ่มนี้ มันถึงทะเลาะกันด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะ กลายเป็นเครื่องมือของอะไรเลยครับ ท่านเห็นยังครับผมถึงได้บอกเห็นมานานแล้วครับ ว่าเมืองไทยมีปัญหาเยอะ มีปัญหาเยอะเพราะถ้าหากว่าเรามีคนกลุ่มเดียวกันศึกษาลึกๆคนครับวันนี้นะครับเราจะไม่มีปัญหาเพราะถ้ามีการศึกษาลึกๆแค่นี้เองครับโดยที่เราไม่ต้องพูดว่าใครถูกใครผิดนะครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลต้องดูแลประชาชนและถ้าเมื่อไหร่รัฐบาลไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ แต่ประชาชนกลุ่มหนึ่งมันบอกว่าให้คุณ ผมไม่ชอบคุณ เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนั้นออกมาเป็นแสนเป็นล้าน ทั้งทั้งที่ไม่ได้ผิดเลย ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณก็ต้องบอกเพื่อเห็นแก่ บริษัท เพื่อเห็นแก่ประชาชน ลาออกทันที ไม่มีเรื่องเลย แต่วันนี้ในทางตรงข้ามคุณกลับนะฮะ ยังจะต้องอยู่ต่อไป เห็นไหมครับ แค่นี้อาจารย์ไม่ต้องบอกเลยครับว่าใครถูกใครผิด คุณเห็นไหมครับ และในเมืองต่างประเทศนะครับ เพียงอย่างนิดเดียว สึนามินิดเดียวแม่งลาออกแล้ว ท่านครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆของระบบ ทีนี้เกี่ยวข้องกับเรายังไง เอาละครับ จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมของเรานะ เพราะฉะนั้นระบบที่อาจารย์ได้บอก มันสอนให้เราเนี่ยครับ สามารถอะไรครับ proactive proactive มันจะป้องปรามได้ เพราะฉะนั้นผมบอกได้ครับ จากระบบคิดอันเนี้ย visionary เนี่ย ผมจะค่ายมาสู่ จากการเมืองก็มาสู่เรื่องธุรกิจแล้ว แล้วเราจะได้เห็นนะครับ ผมจะมีภาพสองภาพ เกี่ยวข้องกับระบบคิดในกลยุทธ์ ให้เราเห็นอนาคต ภาพแรก ใครเห็นด้วยกับอาจารย์ครับว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา กรุงเทพมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าหลายร้อยปีที่ผ่านมา มีข้อมูลเพียงสองตัวที่จะบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ล่วงหน้าได้เลย ข้อมูลตัวแรกนะครับ เกี่ยวข้องกับพวกคุณโดยตรงเลย รอบอุรุกวัย เห็นไหมครับ รอบอุรุกวัยนั้นเจรจามาตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ที่เมืองปุนตาเดสเตของอุรุกวัย และประสบความสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม รู้นะครับ แล้วก็มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แกะหายไปจากโลก กลายเป็น ดับเบิลยู ที โอ ทำไมถึงเปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู ที โอ เพราะว่าแกะที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่แปด เนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างเดียวคือ เปิดเสรีสินค้าอุตสาหกรรม จากกำแพงภาษีอุตสาหกรรมทั่วโลกที่เป็นสมาชิกแกะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จนกระทั่งประมาณปี หนึ่งเก้าแปดหก เหลือประมาณ สี่จุดเจ็ด เพราะฉะนั้น มันประสบ แต่เรื่องอื่นเกษตรเปิดเสรีไม่มากนะ แต่รอบอุรุกวัยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการเปิดเสรีอย่างเป็นลักษณะนัยสำคัญคือเกษตร แต่ว่าที่สำคัญที่สุดไม่เคยมีครั้งไหนมีการเปิด เปิดเสรีการค้าบริการ เงินทุนและการค้าบริการ ซึ่งรวมทั้งอะไรครับ ประกันชีวิตประกันภัย แบงก์และค้าปลีก เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ แบงก์ไฟแนนซ์และพวกคุณมาจากผลของรอบอุรุกวัย แบงก์ก็ตามมาด้วย บี ไอ บี เอฟ ว่าไหมครับ อันแรกนะ เกี่ยวข้องกับคุณละ เกี่ยวข้องกันเยอะมาก ถามว่าพวกนี้เกี่ยวยังไงครับท่าน ง่ายเลย อาจารย์สามารถทำนายผิดไหมครับ เมื่อมีการเปิดเสรีค้าปลีก คุณสามารถทำนายได้เลยครับว่าค้าปลีกในเมืองไทยจะต้องแข่งขันกับค้าปลีกระดับโลกนะ รู้ได้ทันที
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการประกันวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมพิษณุธีรสุนทรไทยและก็คุณอนุสรณ์ฉิมเพชรนะครับได้ดำเนินรายการมาถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีในช่วงปีใหม่นี้นะครับ วันนี้ผมและคุณอนุสรณ์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ